สวัสดีค่ะ ชื่อจ๋ำค่ะ ชื่อนางสาวยอดหญิงอิ่มโอด เรียนอยู่คณะสังคมศาสตร์ สาขาไทยศึกษาปีหนึ่งค่ะ ค่ะ ก็อยากจะพัฒนาตัวเองอะค่ะ อยากให้ตัวเองแบบมีทริคต่างๆที่ยังไม่เคยรู้อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็สามารถนำมาใช้กับการร้องของตัวเองให้ดีขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ อยากมีการร้องที่ดีขึ้น
ครับมีความยากง่ายยังไงครับ
ก็ประสานเสียงอยู่เสียงโซปราโนค่ะ ว่าเป็นคนเสียงโทนสูง ก็คิดคิดว่าทำได้โอเค เพราะว่าชอบแบบโซปราโนก็ธรรมดาค่ะ ไม่ยากเป็นทำนองค่ะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนตั้งใจแล้วก็ทำให้เต็มที่ที่สุดแบบซ้อมมายังไงก็ทำอย่างนั้น แล้วก็นำทริคที่อาจารย์ได้สอนไปแบบคิดไว้เสมอ แล้วก็ทำออกมาให้เต็มที่ให้ดีที่สุดค่ะ สู้ๆค่ะ
โอเคขอบคุณครับ
ค่ะ